สูตรลำทำเองด้วย
อืม
อ่ะใครทายถูกนี่แจกจริงนะ
จากจริง
น้ำปูกี่กรัม
น้ำปู 1 กิโล
อุ้ย
อืม
แพงนะ
โอ้แพง ต้องเอาคนไทยถูกนะ
เอา ให้จริงนะ
จริง
แต่ว่า
สุดยอดครับ
อาชีพนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดไว้เหมือนกันนะ
ครับผม
ขายออนไลน์
ลุยจริงทำเองเจ้าของขายเอง
ขายเอง
ลุยหน้างานเอง
พี่ว่าไปทำออนไลน์ดีเหมือนเดิมแล้วกว่า มาทำอย่างนี้ทำไมร้อนจังเลยหน่อย
เจ้า ของขายเองนะครับเนี่ยของจริง
ครับน้อย
สวัสดีครับ
วันนี้น้อยเบิ่มจะมาพามากินเขาบอกคาเฟ่ลับ
ได้ครับ ครับของเพื่อนผมแนะนำมา
พอดี เพื่อนของน้อยเขาแนะนำมาบอกว่าคาเฟ่ร้านนี้แบบ
ครับ
โอ้มันเป็นร้านลับแล้วก็อาหารอลังการมาก
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าคลิปนี้จะมีแจกของด้วยเหรอ
อ้าวแจกของเลยครับ
ใครเขาได้น้ำปูเดี๋ยวจะมี
อ้าวน้ำปู
เจ้าของเพจที่เขาอยู่เชียงของเนี่ยเขาจะแจกน้ำปู
ครับผม
ใครอยากได้น้ำปูถ้าคนใครไม่อยากก็ไม่เป็นไรไม่ต้องร่วมสนุกแต่ว่าใครอยากได้น้ำปูไปกิน
ครับ
ร่วมสนุกกับเรา
ของน้ำปูแท้ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีด้วย
ไอ้พวกนี้นะใช่ใช่ส่งฟรีเดี๋ยวลองรวมสนุกเกมนี่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายมีแต่ได้กับได้
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
ทุ่งช้างคาเฟ่
แน่
เชียงของจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูไหม
ตามไปดูตามไปดูมา
ไปเชิญครับเชิญครับนะครับโอเค
ลองไปดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ โอ้
นี่เลยครับบรรยากาศว่าชิลๆนะที่จริงเขามีตอนกลางคืนนะครับจะเป็นคาเฟ่กลางคืนที่แบบมีดนตรีสดมีทุกวันด้วยนะวันนี้ เป็นยังไงบรรยากาศทางเข้าไปครับแบบสวยงามนะ วันก่อนเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีรถเบนซ์เข้าไปที่คันหนึ่งก็เลยเป็นรูนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรไปเข้ามาเที่ยวกันดู อู้บรรยากาศดี
แผ่นละแผ่นละไหนก็ที่ว่าลุงเด่นเคยทำน่ะ
แผ่น500นะเนี่ย
500นะ
แผ่น500กว่าบาทเนี่ยเจอรถเบนซ์เข้าไปเขาบอกเบนซ์เข้ามาได้ยังไงไม่รู้
โอ้ ลุงลุงลุง ลุงลุงถ้าได้ดูคลิปนี้ลุงติดต่อมาด้วยนะ <laughs> อะไร
อะไรนะ อย่าเรียกลุงดิเขาขับเบนซ์นะ
ลุงลุง อ๋อ ป๋าป๋าป๋า ป๋าป๋าป๋าเจ้าของร้านเขาบอกนะว่า
ครับ แล้วเพื่อนน้อยก็มาเหรออยู่ข้างในรอเราใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไปดูหน่อยเป็นยังไงเนี่ยทุ่งช้างคาเฟ่เชียงของครับเขาบอกกับข้าวนี้อร่อยมากเดี๋ยวตามไปดูครับ
โอเคครับ โอ้ว้าว มันอยู่ลากเอง นั่งอยู่นะเป็น
ไกลมา เนี่ยลุงเด่นสวยมากกล้องนี่นะ
พายมาตั้งเพศกันโอ
คาเฟ่ลับเชียงของ
้
โอ้โหเป็นยังไงเดี๋ยวสวัสดี
อลังการ เจ้าภาพ
ครูปูนะเจ้าของเพจดังใน
เจ้าภาพนะ
สวัสดีเจ้
เชียงของ
อืม
า
เพจอะไรนะครับ
คืออะไรครับ
เพจครูปูกินลำเจ้า
ครูปูกินลำกินลำนี่ภาษาเหนือเพราะว่ากินอร่อย
อ๋อปูกินลำ นี่ว่าหัวลอกอ่ะเก่งเลยนะครับ
อร่อย
ครับ
ครับ
วันนี้คาเฟ่ลับโอ้กับข้าวเหมือนที่สมที่เขาชวนครูปูชวนเรามาน้อย
ว้า ครูปูโอ้โหดูปูด้วยใหญ่จริงครับสมชื่อ
ต้องมีเมนูปูเจ้า
ครับ
ปูพัดพริกไทยดำ
นี่ โอ้อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารก่อนคือโอ้โห อันนี้ขายแล้วเหรอครับพี่อ่ะ หรือยังไม่ได้ขายใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าได้ขายนะลุงเด่นเยอะกว่านี้
ดู อันนี้ผมมารีวิวเขาจะขายที่ให้นะก็คือสั่งเมนูกันอย่างนี้นะดู
โอ้โหโอ้โห เจ้าค่ะ
นี่เป็นปูย่างปูเผาครับ
กุ้งกุ้งครับกุ้ง
ร้านเขาดูดีมากแล้วก็น่านั่งแล้วก็ห้องแอร์เย็นสบายนะ
ว้าว สบายอันนี้ทำมา
ดูอันเนี้ยนะเป็นปูที่แบบว่าเปิดเอาปูสดมาทำนะลุงเด่นแล้วร้านเนี่ยจะเป็นร้านที่แบบว่าเด่นตังอาหารทะเล
ครับนี่ แล้วคุณ
อ๋อ
ควรจะทำสด
ปูโชว์ ข้างหน้าหน่อยนี่คือ
ครับปูสดครับ
ปูผัดพริกไทยดำ
ปู พริกไทยดำ
โอ้ที่เชียงรายก็มีคาเฟ่อย่างนี้นะ
โอ้
จริง
ที่เชียงของครับ
คาเฟ่ลับเลยนะครับเนี่ย
จริงๆต้องมาเหมือนแรงแต่วันนี้แบบ
ครับ
เออลุงเด่นมาเมื่อวันไก่มาเจอกันมาวันก็เลย
อืม ครับ
ครับ
จัด
มาเมื่อวัน
น้อยเบิ้มบอกว่าไอ้เดี๋ยวเพื่อนจะพามากินข้าวแบบ
อืม
ก็ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะก็นึกว่ามีสักกินข้าวผัดกินอะไรอย่างเงี้ยพอนั่งปุ๊บเขาบอกมา9เมนูแล้วก็แต่ละเมนูก็คืออย่างเงี้ยดู
<laughs> ครับ เก้าเมนูครับ กินว่าเปาะ
โอ้ร้านแต่ละอย่างเมนู
ต้องห่อกลับแน่นอนนะครับแบบนี้นะ
ต้องมีหอกกลับนะ
มีนะห่อกลับแน่
แล้วเราดูกุ้งดูกุ้งอ่ะจับดูกุ้ง
อ่ะแล้วมาดูกุ้งเผาเรา อันนี้กุ้งเผา1
โอ้โห
โล
นี่
นี่
มันเยี่ยมเยี่ยม
มันเยิ้มๆเลยนะครับ
โอ้โห
ใครชอบพ่องอ่ะ
กุ้ง1 โลได้2จานนะครับนี่แล้วก็มี
ใช่
อืม
กุ้งผัดบรอกโคลีเขาจะเป็นอาหารเป็นเซตมาเหรอครับอย่างนี้ร้านนี้
มันสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นเซตหรือเป็นอย่างค่ะ
อ
แต่ถ้าเป็นเซตนี่มันก็จะคุ้มกว่า
ืม
แล้วก็เป็นเซตแนะนำคืออาหารอร่อยของเขาว่าเขาจะมารวมเป็นเซตแบบนี้
นะ จับเซตให้เอาเป็นเอาแบบคล้ายๆกับบุ๊กà
มัน
la carte เนี่ยเป็นเหมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เซตหนึ่ง
ครับผมว่านี่กินกันโอ้โห
นี่
นู่นเนาะหลายคนน่ะเนาะกินได้
ครับมา
จริงๆ
สบายเนาะ
ไม่เป็น 10
เขาบอกว่าต้องกินเป็น10 คนนะ
เป็นสิบเลยนะเนี่ย
นี่คืออ้อส่วนนะครับหอยนางรมนี่ตัวโตๆเลยครับถึงเชียงรายจะอยู่ไกลทะเลแต่ว่าความสดคุณภาพอาหารเขาเต็มๆครับนี่คือ
อ๋อส่วน อืม
ทอดมันกุ้ง
อืม
ไม่ไม่ทอดมันปูค่ะ
อ๋อทอดมันปู
ทอดมันปูโอ
อ่า
เมนูนี้เน้นปูครั้บเน้นปู
โอ้ข้าวผัดปู
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
คนมาก็คือจะชื่อเจ้าปู
ครูปู ครูปูกินลำนะครับติดตาม
<laughs>
ก็เลยสั่งแต่ปู
ดูนะ ปูปู
ใช่เดี๋ยวมาลองชิม
มีกุ้งมีปู มีไก่ มีปลาน้ำเต้าเกือบครบเลย
เกือบครบละ
แล้วนี่นะกุ้งเผานะของดีมันต้องอยู่ที่น้ำจิ้ม
อ่า
โอ้น้ำจิ้มร้านนี้เด็ด
ใช่อ่ะน้อยเบิ่มกินโชว์เนี่ย
โอ้
โอ้กินโชว์แล้วครับ
เนาะ กินโชว์เนี่ยเนาะ
ต้องกินโชว์เลยครับ
ครับ
นี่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 
อ๋อกินนี่
เดี๋ยวใครมาไม่ถูกผมปักหมุดให้นะแต่บอกไว้ก่อนนะครับร้านนี้
กินเนี่ยกินเลยมันก็ครับ
เราไม่ได้มารีวิวนะเรามา <laughs> จ่ายเองนะบอกไว้ก่อน
อ่า
โนสปอน
เอามาแล้วครับต้มยำ
อ่ะ
เพราะว่า
เมนู
อย่าบอก
ก็
สุดท้าย
ต้มยำปูอีกล่ะ
ต้มยำปูไหมคะ
ต้มยำอะไรอ่ะ
นี่โอ้โห
ต้มยำทะเล
โอ้โหสีสันต้มยำครับดู
อืม
แล้วหม้อใหญ่มากลุงเด่น
นี่โอ้โห
ว้าวดูใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ กระพงทอดน้ำปลาครับ
ๆอืม
ข้าวผัดปูนะครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็มโอ้โห
ต้องให้เจ้าภาพกินก่อนไหมหรือว่าให้ผมกินก่อนเนี่ย
นะ
ฮะ
ทีแรกเราว่าเราจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ
<laughs> หิวแล้วตอนนี้
เอาไปเอามารู้สึกว่ากับข้าว
งั้นผมขอลองชิมก่อนนะครับคุณปูนะครับ
โคตรอลัง
จำเป็นต้องหิว
โอ้
มาดู
ร้อนๆดูดูดู
เออกินยังไงกินยังไงวิธีกิน
กินยังไงคุณปูเออสาธิตหน่อยนะครับ
อ่ะวิธีกินเนาะ
ลอง
<laughs> ให้คนกินไม่เป็นกินก่อนอีกอืม
ดู
อ่ะ
ยังไงนะคุณปู ลองดูลอง
นี่
กุ้งนี่น่ะมันเยิ้มๆลุงเด่นเอามาใกล้ๆ
ดู
ครับ
น้ำจิ้มนี่ต้องเป็นสูตรเด็ดเท่านั้นนี่
โอ้ยสีสัน สีนี่ได้เรื่องเลยนะ
ต้องชิมตรงมันก่อน อืม
อืม
ยังไงขอลองดูดิ ลุงเด่นเดี๋ยวสงสัย
อืม
ลุงเด่น
ลุงเด่นต้องทีหลังนะครับ
น้ำลายไหลไหม
ใจเย็นๆครับ
<laughs> ขอก่อนนะครับลุงเด่นนะครับ
ผมใจเย็นๆผมกินน้ำไปเยอะแล้วเมื่อกี้
รับ อ่า
ร้านนี้มันน่ามานั่งจริงข้างนอกเขามีลานแบบ
อืม
ดนตรีสด
ดนตรีสดนะถ้ามาตอนเย็นครับ
อืม
ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมปักหมุดให้
อืม
เป็นยังไง
น้ำจิ้มเด็ดเลยครับ
คือมันต้องกิน
หยุด หยุดไม่ได้เลยหยุดไม่ได้เลย
ต่อมันหยุดไม่ได้
เมื่อกี้ว่าจะไปกินร้านลาบคือเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม น้อย
เปลี่ยนขอนะครับขอมาเปลี่ยนเลยครับวันนี้
นี่
คุณปู
อืม
ทักหา
คือราคาของอาหารนี่อยู่ในเพจเขามีไหมเพจร้านเขามีไหม
มีเพจ
มีเนาะนี่
ราคาเซตนี้นะทั้งเซตนะกินได้เป็น10คนนะ
อืม
อย่าเพิ่งบอกราคาแล้วกัน
อ่าโอเคไม่บอกราคาละ
เดี๋ยวเราจะเก็บไปก่อนให้เขาไปดูในเพจ
ราคา เหลือเชื่อ แล้วของสดด้วยนะสดไหม
ครับ
สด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 
คือ
กุ้งมีกลิ่นไหม
อืม
ดูเมนูนะครับตั้งแต่นี่มาเลยนะนี่นะ
มัน
นี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนลองทายดูว่าเท่าไหร่กุ้ง2จานนะครับมี
อืม
ปูผัดผงกะหรี่นะครับมี ทอดมันปูนะอ้อส่วนทะเลอ้อส่วนนี่คือหอยนางรมนี่แบบ
ตัวโตมาก
ตัวโตๆเลยนะครับข้าวผัดปูก็จานใหญ่ๆอย่างนี้นะอ่ะใครทายถูก
นี่
เรามีรางวัลให้ไหมเรามีต้มยำนี่ไหมอ่ะ
ใครทายถูกมีรางวัล
แจกอะไรดีเนาะเดี๋ยวแจกอะไรดี
ไปติดตามทักที่เพจครูปูก็แล้วกันรางวัล
เดี๋ยว
แจกอะไรดี
นะ
ครูปูจะแจก
เธอ
ยอดขี้เหล็กที่ต้มแล้วเอาไปกับ ไม่ใช่นะ
แจกน้ำพริกน้ำปูหนึ่งกระปุกค่ะเ
อ
เฮ้ย
ื มจริงอ่ะ
ออ สูตรลำทำเองด้วย
อืม
อ่ะใครทายถูกนี่แจกจริงนะ
แจกจริง
น้ำปูกี่กรัม
น้ำปูอ๋อ1 กิโล
อุ้ย
อืม
แพงนะ
โอ้แพง ต้องเอาคนไทยถูกนะ
เอา ให้จริงนะ
จริง
แต่ว่ายังไงก็ต้องมีคนถูกนะ
อ่ะจริงเอา
ต้องทักไปที่เพจครูปูใช่ไหม
เอาเลย
ใครครูเพจอะไรครูปูกินลำ
แล้ว ในช่อง YouTube โรงเรียนได้ไหมเอาครึ่งกิโลได้ไหม
ได้ได้เอา
เอาโหมาเอาเลย
ถ้าช่องลุงเด่นอ่ะครึ่งกิโลแต่ถ้าช่องครูปูกินลำอ่ะ1
อ่ะ
กิโล
อ่ะ
อ่ะใครจะไปช่องไหน
<laughs> ครูปูร้ายอะตัวกัน
อันนี้จริงนะ
จริงจริงค่ะ
อืม
ใครที่แบบว่าทายราคาเมนูเซตนี้ถูกนะครับผม จะมอบ น้ำปูให้ครึ่งกิโลแต่ถ้าคนภาคกลางภาคใต้เขาจะเอาไหมล่ะน้ำปูอ่ะ
เอาเขาต้องเอาไปชิมสิ
อืม ชิ้นอร่อย
มันเป็นของอร่อยบ้านเราเลยนะของแพงเลยนะ
แต่แพงนะ
ของแพงเลย
อ่ะ
เออ
ถ้า
อืมอร่อยตรงเลย
อันนี้หยุดไม่อยู่เลย
อันนี้ครั้งแรกนะช่องโรงเรียนมีแจกน้ำปูเนี่ย
อืมหยุดไม่อยู่ ปกติแจกเหล้าแจกเบียร์ไม่ใช่แจกอะไรปกตินะ
เท่าไหร่เนาะเขาจะทายถูกไหมเนาะดูนะนี่นะนี่นะนี่นะดูให้ดูนะอ่ะใครทายถูกนี่แจกน้ำปูฟรีครึ่งกิโลครับส่งฟรีถึงบ้านเลย
อืม หลายอย่างมากเลยนะ อืม
คือจริงๆจะแถมดีวัวด้วยแต่ว่ามันอยู่คนละที่กัน เอาติดน้ำปูติดในรถมาไหมครับครูปู
สักหน่อย
ไม่มันต้องเป็นน้ำปูแบบ
น้ำปู
ซ่อนอยู่ในเซฟ
อันนี้
อ๋ออยู่
มี
ต้องเป็นน้ำปู
ในตู้
ฟัน
ของดี
อ๋อของแท้
ไม่ใช่น้ำปูไปเรื่อยนะอืม
ขนาดนั้นเลย
หมอได้แล้วไหม
น้ำปูซ่อนอยู่ในเซฟ
เออ
อ่ะลุงเด่นลองชิมไหม
ครับครับอ่ะใคร
อ่ะ
อยากได้น้ำปูนะก็อย่าลืมทายราคามาใครตอบเป็นคนแรก ผมจะให้คนแรกที่งั้นเดี๋ยวเกิดซ้ำกันมันมีอันเดียว
เออ
คนเดียว
เนาะ คนเดียวคนแรกของคอมเมนต์อ่ะ
ลุงเด่นหนึ่งคนช่องครูปูหนึ่งคน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตอบราคามารัวๆเลยครับ
ผมก็นึกว่าตายถูกทุกคนนี่ปูตำน้ำปูไม่ทันนะดิเคี่ยวน้ำปูไม่ทันนะครับ
เนี่ย
ปูหมดเชียงของเลยงั้นนะ
แล้วขอสิทธิ์เป็นคนแรกแล้วก็ ถ้าถูกผมจะ inbox ไปหานะผมจะตอบแล้วก็ขอ ID ไลน์แล้วก็ส่งเดี๋ยวเราคุยกันทางหลังไมค์แล้วผมก็จะส่งน้ำปูแท้ไปให้ครับจากเชียงของนะ
ครูปูเคี่ยวกับมือเลยนะ
อ่ะเคี่ยวกับมือเลยขอแม่เคี่ยวได้ไหม
อ่า เออโอเค หนูเด่นมาชิม
สุดยอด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 
อ่ะลุงเด่นลุงเด่นชิม
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็นั่งชิมได้กินด้วยกันง่ายๆงั้นกับข้าวกับปลาเขาแบบน่าทานมากครับร้านนี้
ครูปูต้องทาย กินก็ได้
ขออนุญาตชิมดูหน่อยจ้ะ
ชิมหนึ่งเมนู
นี่เลย ทอดมันปูอ่ะอันนี้ไม่ได้แถมอันนี้ทอดมันปูใส่น้ำปูด้วยใช่ไหม
โอ้ไม่ใส่ลุงเด่นไม่ใส่
ชิมดูครับ
ใส่เนื้อ
เน้นๆเลย
มีน้ำจิ้มด้วยนะ
เมนูเหลามากเลยร้านนี้คือ
อืม
เด็ดจริง
ผมต้องได้ห่อแล้วเนี่ยเยอะมาก
กินกันกี่คนสามคน
อาหาร สามคน
ไม่มีทีมงานนะ
รสชาติดีมากเลย อย่างนี้
ปังปังเลย
คาเฟ่ลับจริงแล้วก็รสชาติอาหารใช้ได้เลย
ต้องชวนกิ๊กมาแล้วนะลุงเด่นมีกิ๊กไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มีแต่กุ๊ก ช่องผมมีแต่กุ๊ก กุ๊กทำอาหารไง
อืม
ส่วนคนนี้นะติดใจ
ข้าวอร่อยครับ
ติดใจ
กุ้ง
อร่อยมาก
เลยครับคุณปู
คือกินแล้วหยุดไม่อยู่เลยดูสิ
อืม
ไปดูในเพจ
ขอให้คุณปูมันหมานปังๆนะครับคุณปู ที่สวยมากนะวันนี้โรงเรียนนะ
เมื่อกี้เราไปดู
ไปติดตามดูได้ไปติดตาม
อุ้ยที่มัน
ที่มา
ดูอีกช่อง
จะเป็นต้องสวยแล้วไหมวันเนี้ย
ไปติดตามดูได้นะ
ที่วันนี้บอกที่สวยไม่สวยก็ต้องว่าสวยอ่ะเพราะกับข้าวแบบ
ก็กินของเขาไปแล้วอะ
อลังแต่ที่สวยจริง
กินของเขาไปแล้วอะ
ครับ ใครอยากเห็นคลิปเต็มๆก็ไปดูได้นะในช่องครูปูเขาครับ
อืม
ขออนุญาตก่อนเอาตัวไหนดีก่อนเนาะดู
อืม
ออส่วนไหมเดี๋ยวชิมออส่วน
ใกล้ๆหน่อยนี่คือ โอ้โห เซตนี้อ่ะ ถ้าให้ผมทายนะ แล้วอยู่ในคาเฟ่แล้วอยู่ในห้องแอร์นะแล้วก็เป็นลานแบบต้องกว้างนี่นะข้างในนี่ก็อยู่ในห้องแอร์นะครับนะอย่างเงี้ย คืออาหารทะเลอาหารที่เนี่ยสดเหมือนกับไปกินอยู่
เลย
ชายทะเลเลยแล้วรสชาติอาหารเนี่ย เราแอบชิมหลายๆอย่างคือรสชาติดีมากครับนะก็คือใครทายถูกเก่ง
ชิมออส่วน
น้ำจิ้มรสเด่นมากเลยครับลุง
บางคนคิดเป็นหมื่นไม่ถึงหมื่นนะครับบอกไว้ก่อนนะนี่ไม่ถึงหมื่นนะ
ดูหอยนางรม
จ้ะเดี๋ยวมาดูต้มยำหน่อยต้มยำน้ำข้นนะขออนุญาตตักเองเลยครับนี่ เดี๋ยวแล้วก็ให้กุ้งตัวอย่างเงี้ย เนี่ยดูให้กุ้งดู ให้นี่น้ำสีสันของน้ำต้มยำก็อย่างนี้เลยครับดู ป้าดูแล้วก็เป็นหม้อต้มยำที่หม้อใหญ่นะ ไม่ได้แบบหม้อที่เราไปกินแบบทั่วไปนะนี่หม้อแบบ เนี่ยมันชามใหญ่ครับ
ถ่ายเลย
เอาละ
เออจะลง YouTube แล้วล่ะจ้า
ครับ
จะได้ลงไปลุงเด่นละ
นี่คือ กุ้งเขา แต่ละเมนูที่ร้านนี้แบบ ไม่คิดนะว่าที่เชียงรายจะมีคาเฟ่อย่างนี้สมมติเรามีเพื่อนมีพี่มีเพื่อนฝูงมาจาก ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแวะมา ที่นี่ได้มาเที่ยวเชียงของมาดูแม่น้ำโขงครับติดกับชายแดนลาวหรือว่า FC ที่อยู่ฝั่งประเทศลาวก็
ใกล้ๆเลยนะลุงเด่นเนาะ
ข้ามสะพานมาก็ถึงเลย ข้ามสะพานมาห่างจาก
ใช่ใช่ ห่างห่างใกล้ๆกับที่ตรงเนี้ย
ใกล้ๆเลยไม่ถึง
ยังไม่ถึงไม่ถึงโลตัสเชียงของดีเลยนะครับใช่ไหมคุณปูไม่ถึงเนาะ
ครับ
มา
เลี้ยวก่อน
ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวผมปักหมุดให้ใต้คอมเมนต์ครับลองมาชิมดู
เราก็มากันเองมาแบบหลงๆ <laughs> มา
ครูปูเขาบอกว่า งูเด่นกับน้อยเบิ้มมาอยากให้มาชิมคาเฟ่ร้านหนึ่งเราก็นึกว่าจะมากินแบบ ชาพีชหรือว่ากินกาแฟ กินธรรมดาไม่คิดว่าจะสั่งมาแบบ เยอะขนาดนี้พอเห็นแล้วก็ เรียกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ กินไปกินมาโอ้มันไม่ได้กินไปกินมาพอเขาเสิร์ฟมาอุ้ย เมนูแต่ละเมนูคือมันแบบเนี่ยมันอลังการแล้วก็น่ากินมากก็ถือว่าเลยจะ
ฝากแชร์ด้วยนะ
ปักหมุดแล้วก็ให้ FC ตามมาชิมได้เผื่อใครมาที่เชียงของนะ
อืม ครับ
ก็บอกก่อนว่าเด็ดแล้วนี่เรามาก็ ผมไม่ช่องผมไม่มี รีวิวบ่อยแบบเนี้ยก็ เนี่ยเราก็ ตั้งใจมาเองแล้วก็ นี่เองเดี๋ยวเขาปรับมุมกล้องหน่อย
คือ เมนูร้านนี้ลุงเด่นบางทีมันต้องใช้มือมั่งนะ
ธรรมดาครับกินซีฟู้ดพวกนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละ
อ๋อไม่แบบนี้ ผมว่าขออนุญาตมุมมามหน่อยสำหรับผมนะ <laughs> จะได้อรรถรสหน่อย
ทำดีเนาะ
อืม
กุ้งเผานี่ก็ทำดีดี
อืม
เดี๋ยว ใครที่ได้รางวัลไปนะ เดี๋ยวทักหาน้องปูให้น้องปูส่งให้ฟรีด้วยใช่ไหม
ส่งฟรีค่ะ
ส่งให้ฟรีเสร็จนะแล้ว อีกวันหนึ่งผมจะมาบอกว่าใครตอบถูกเพราะมัน
อืม
จะตอบในวันนั้นไม่ได้แต่ส่วนมากคนจะดูวันแรกเยอะสุด
ครับ
อืม
เราก็จะมาเฉลยคำตอบคือพรุ่งนี้ บ่าย 3 โมงเย็นเพื่อนๆมาดูว่าใครเป็นคนตอบถูกว่าราคาเท่าไหร่
อืม
ไปดูในคอมเมนต์แล้วผมจะปักหมุดไว้ด้านบนแล้วผมจะบอกว่าใครเป็นคนได้รับรางวัลจากช่องผมไป
อืม
แต่ว่าใครอยากได้น้ำปู
1 กิโล
1 กิโล ก็ไปดูได้
อื
ไปทาย 2ช่องได้ทายทั้ง2ช่องได้คือ
ม ใช่ใช่
จะทายในช่องโรงเรียนก็ได้แล้วก็จะทายในช่องครูปูก็ได้แต่ว่า
อ่า ครับ
ให้สิทธิ์คนละตอบคนละ1สิทธิ์เท่านั้น1 Gmail ต่อ1สิทธิ์
ครับ อืมครับน้ำปูนี่คือน้ำปูแท้ของจริงเลยนะใช่ไหมคุณปูเนาะ
ครับ
ของจริง
ของจริงเลยนะครับ
จะกินอะไรก่อนนี่กับข้าวเยอะมากเลยอ่ะ นี่
อะไรก็อร่อยอะครับลุงเด่น อืมถ้ากินตอนเย็นนะลุงเด่นนะ
ฮะ
นึกถึงนะน้ำมะตูมเย็น
ถ้าใครมาตอนเย็นเขามีเป็นคาเฟ่เขามีดนตรีสดนะครับ มีร้านนั่งดื่มอยู่ข้างนอก เมนูแต่ละเมนูคือ ได้เรื่อง
ๆโอ้กินยังไม่ถึง
อยู่เชียงรายหมึกยังกรึบๆอยู่เลย
20%
เดี๋ยว
ทำเร็วด้วยทำไม่นานเลยลุงเด่น
เพราะเขาเตรียมไว้แล้ว
แป๊บหนึ่ง อ๋อแป๊บหนึ่งนะ อืม
คือแต่ถ้ามา เราดูแต่เมนูแต่เราไม่สั่งเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ได้ไหมก็แบบนี้ก็ได้นะ
ได้ ใช่ถ้ามาน้อยคนปกติ ก็สั่งแค่สามอย่าง แต่อันนี้คือ
กินกุ้งเผากิน ปูผัดพริกดำ ข้าวสวนก็พอละนะ
ส่วน ได้
อันนี้จัดเต็มมากเลย เข้มข้น
ใช่
รสชาติดี
ลุงเด่นมีช้อนหรือยังใครยังไม่มีช้อน
ผมนี่นะครับ
เอาไว้ใส่เศษนะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จจะพาน้องจะพาไปทำงานต่อนะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนโหมดแล้วเป็นกรรมกรแล้ว
เดี๋ยวไปดูหน่อยไหมไปดู
นะ
พอดีน้อยเขาก็รู้น้อยกับลุงเด่นอะ เราหุ้นกัน ได้ที่แปลงสวยมาอีกแปลงหนึ่งก็เป็นธุรกิจเสริมของลุงเด่นไปแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนิดๆหน่อย
ดูเชียงแสนไอ้ตรงนั้นอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
อยู่อำเภอเชียงแสนครับเดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอเชียงแสนเป็นจะไปปักป้ายขาย
ครับ อืม
เราเพิ่งซื้อที่ตรงนี้มาเราจะขายได้ว่าที่สวยอ่ะใกล้ติดน้ำโขงเลยนะครับในราคาแบบดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูใครสนใจเดี๋ยวพาไปดูตอนท้ายคลิป ขอกินข้าวก่อนเมนูดีอาหารอร่อยครับ สุดยอด อร่อยมาก
อืม
ก็กินกันไปยาวๆนะครับเมื่อกี้ ในเพจครูปูเขาบอกว่าถ้าใครไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็ทายราคามาปุ๊บเนี่ยลุ้นน้ำปูฟรีนะอย่าลืมนะครับ
ผมฟรีเนาะอืม
คลิปผมเดี๋ยวเราจะลงคลิปพร้อมกันนะเดี๋ยวจะถ้าลงก่อนผมเดี๋ยว FC เข้าไปดูเราไปหา
คำตอบมันก็จะเกิดคำตอบขึ้นมา
คำตอบไม่เจอเราจะลงพร้อมกันเราจะลงวันเดียวกันแล้วก็ลงพร้อมกันนะลงประมาณบ่าย 3 โมงของวันที่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าคลิปนี้จะลงวันที่เท่าไหร่เราจะลงพร้อมกันเราก็จะให้คนตามไปดูบางคนดูช่องลุงเด่นเสร็จตามไปดูช่องนั้นได้น้ำปู2 อัน <laughs> โอ้โหโลครึ่งเนี่ย แต่ผมแนะนำว่าให้
อันนี้ฟรีเนาะลุงเด่นไม่จะไม่มีที่แบบมีใครเรียกเก็บว่านี่มาจากครูปูเรียกเก็บ100 บาทอะไรนี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
อาชีพใช่ไหม
อ่าใช่ใช่กลัวไว้
อันนี้แจกฟรี
อันนี้ส่งฟรีด้วย
เมื่อกี้ ถึงตรงไหนรู้จำไม่ได้แล้ว
อ๋อที่ว่า
แถมแต่น้ำปูนะไม่มีพริกหนุ่มไปเนาะ หน่อซางต้มเองก็บอกมีกัน
เพื่อตรงกับบูธไปละค่ะ
ของจริงของแท้นะครับนะก็
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใช่ไหมครับคุณปู
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับแล้วค่อยเขียน คือไปตอบคอมเมนต์ในช่องเด่นสมมุติว่า 5,200 ไปตอบในช่องได้ละ
อืม
13,000 อะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
แต่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับบอกไว้ก่อนถูก ถ้ากินเยอะขนาดนี้นะต้อง
ก็คือเสี่ยงกระจายความเสี่ยงก็ได้เอ้าแล้วสมมติอย่างนี้แหละคุณครูว่าสมมติเขาทายช่องลุงเด่นถูกแล้วก็ทายช่องคุณครูถูกคนนี้ก็ได้ของได้กิโลครึ่งเลยใช่ไหม
ก็รับไปเลย ก็ดวง
แต่ต้องเป็นคนแรกของเพจ
คนแรกของเพจ
ราคาต้องเป๊ะ
กดแชร์กดแชร์ด้วยเนาะ
ใช่
อย่า
คนแรกของเพจ
ครับราคาเป๊ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเสร็จมาให้ดูอยู่ว่าเดี๋ยวเพื่อยืนยันว่ามันราคาเท่าไหร่จริงไม่ใช่แบบคนรู้จักกันแบบบอกว่าราคานี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อยครับนะ
เยอะจริงๆครับ
ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะไปพาไปดู ที่สวยลุงเด่นหน่อยว่าจะขายกันเนี่ยใครสนใจอยากได้ใกล้น้ำโขง
ที่สวยโรงเรียนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว น้อยกินอิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวขอเป็นกรรมกรวันนี้พกของมาเครื่องไม้เครื่องมือมาไม้พงไม้ไผ่
ตอนนี้รถลุงเด่นนะ เต็มเลยเรามาดูรถลุงเด่นนี่คือเป็นกรรมกรของจริงครับวันนี้กินข้าวกันก่อนนะครับ
ครับ
มาแล้วครับผมกินข้าวเสร็จก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงแสนครับโอ้โห สวยมากฝั่งนู้นสปป.ลาวนะครับนี่คือประเทศไทยเดี๋ยวขอดูมุมข้างนอกหน่อยนี่ ฝนมันจะตกโอ้โหท้องฟ้าวันนี้สวยมากครับ ฝั่งของประเทศลาวกับประเทศไทยนะครับน้ำโขง นี่ น้ำโขงตัวนี้ก็จะไปสิ้นสุดตรงแก่งผาไดนะครับเป็นของประเทศลาวสวยจริงอ่ะ บรรยากาศวิวประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้หลังรถเราก็มีอุปกรณ์มีกิ่งมีไม้มีอะไรหลายอย่างนะเดี๋ยวให้ดูหลังรถก่อน ปอนก็มีโอ้มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราจะไปปักป้ายกันนะ
คนงานหาตรงไหนดีครับลุงเด่น
คนงานก็เราสองคนนี่แหละ
หาตรงไหน หาแถวนี้เนาะ <laughs> คนงานเราสองคน
สองคน แล้วก็กินข้าวอิ่มมากตอนนี้รู้สึกว่า ก็ดีนะไม่แดดครับเมื่อกี้เมื่อเช้ามันยังแดดจัดแต่ตอนนี้เหมือนมีฝนหยุดไปก็ น่าจะทำงานง่ายขึ้นครับดินก็น่าจะนุ่มขึ้น
อ่า
นะ แปลงเล็กๆราคาไม่ถึงล้าน
สวย
ราคาไม่ถึงล้านแต่ว่าสวยของเราตอนนี้เราเหลือกี่แปลงนะ
ๆโอ้
4-5 แปลง 3-4 แปลงอยู่แล้วเนาะที่ในเชียงรายเนี่ย
ครับใช่ใช่ครับ
ที่จะมัดจำไว้ก็ยังมีครับ
ธุรกิจ
ก็นี่ ซื้อง่ายขายคล่องซื้อไวขายไวครับกำไรนิดหน่อย
ติดต่อกับลุงเด่นได้ลุงเด่นมีส่วนลดให้แน่นอน
ฮะ
อ้าวตอนนี้ติดต่อลุงเด่นลุงเด่นเจ้าของขายเองนะตอนนี้ไม่ใช่นายหน้านะครับเนี่ยลุงเด่นบอก
ที่ชื่อผมเองด้วยแต่ที่แบงค์เนี้ย
ครับ ก็คือมีกิจการตอนนี้เขาทำป้าเขาทำอะไรอยู่นะลุงเด่น อ่า
เขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาเช่าคือถ้าใครที่แบบมีเงิน
ครับ
แบบมีเงินที่ ไม่ได้ใช้มีเงินเย็นนะครับมาซื้อได้เป็น
เป็น ที่โฉนดครุฑแดงเอกสารพร้อมโอน
โฉนดผู้แดงแล้ว ก็เหมือนมีคนดูแลให้ก็คือว่าป้าเขา
เก็บค่าเช่าได้เลย
เก็บค่าเช่ากับป้าเขาได้เลยหรือหากว่าจะใช้จะเข้าทำพื้นที่จะใช้ประโยชน์ก็ป้าเขาก็ยินดี
ออก
ที่จะออกให้นะครับบอกเขาสัก1
ครับ
เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ติดใกล้ๆกับ ถนนสี่เลนเลยแล้วตรงข้ามกับอะไรนะป้อมปต ป้อมตำรวจ
ครับ อยู่บ้านเซลอยู่แถวที่แถวบ้านเซลนะ
ตำบลบ้านแซวใช่ครับ
ตำบลบ้านเซล
อยู่ใกล้ๆกับแลนด์มาร์กนะลุงเด่นแลนด์มาร์กที่ว่าดังๆเลยไอะไรนะสกายวอล์กนะครับ
พระธาตุผาเงา
พระธาตุผาเงา โอ้โหถือว่าเป็นจุด แลนด์มาร์ค
คือ
เช็คอิน
สามารถเดินไปหาน้ำโขง ประมาณสัก
สอง
50 เมตรนะ 100 เมตรไหม
เออใกล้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 ๆมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามกับถนน
ครับครับมันคือแปลงเนี้ยไม่ได้ติดเสียทีเดียวแต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
ถ้าติดเนี่ยลุงเด่นเราอะไม่มีเงินจะซื้อนะครับแล้วก็คือซื้อไปแล้วมันขายไม่ได้หลักคือหลักหลายล้านนะครับ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่แค่ล้านเดียวอะครับที่งานหนึ่งอะนะครับ
ครับ
หลายล้านเลย
อันนี้งานกว่าเนาะงาน42เนาะ
งาน72ครับลุงเด่น
หนึ่งงาน72ตารางวาครับ
หน้ากว้างอ่ะหน้ากว้าง43 เมตร
แต่หน้ากว้างสวยมากนะงานที่งานกว่าแต่หน้ากว้าง43 เมตรเนี่ยทำบ้านได้2หลังเลย
แล้ว ใช่ครับผมเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสวยงามเลยแล้วก็ มีที่พักให้เรียบร้อยนะครับก็คือทำเป็น
เปิดร้านอาหารเปิดคาราโอเกะเปิด
ร้านอาหาร
อาหารตามสั่งได้เลย
ครับครับก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นแบบเขาทำเป็นคล้ายๆเป็นร้านคาราโอเกะหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะครับ คือเอาหม้อแกงหม้อตุ๋นกระทะ
ครับ
ช้อนถ้วยมาเปิดร้านอาหารได้เลย
ได้เก้าอี้ก็มีพวกนั้นมีให้หมด
ครับ
นะครับมีประตูเหล็กหน้าร้านสิ่งปลูกสร้างเนี่ยผมประเมินนะลุงเด่นนะคร่าวๆเลยอะผมประเมินอะประมาณไม่ต่ำกว่า 700,000นะครับเฉพาะสิ่งปลูกสร้างนะแต่นี่คือเราขายรวมสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำโรงจอดรถแล้วก็ไอ้ตรงระเบียงอาคาร นะครับอาคารที่ร้านอาหารตรงนั้นนะครับ
ครับ
รวมหมดตรงนี้เลย นะครับโอเคใครสนใจนะติดต่อกับที่ลุงเด่นได้นะครับ
ได้เลยครับได้เลย
เรามีส่วนลดให้แน่นอน
เดี๋ยวจะมี location ให้ดูครับนะไปเดี๋ยวรีบไปติดตั้งป้ายกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะค่ำก่อนนะครับตอนนี้ก็บ่าย
วิวสวย
3แล้วเนี่ย
อ๋อครับครับ
โอ้ ร้อนมาก ดูสภาพลุงเด่นก่อน ที่แปลงแรกของเราครับ
อ๋อ
ฮัลโหล
โอ้ นี่
กว่าจะมา
สุดยอดครับ
อาชีพนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดไว้เหมือนกันนะ
ครับผม
ขายออนไลน์
ลุยจริงทำเองเจ้าของขายเอง
ขายเอง
ลุยหน้างานเอง
พี่ว่าไปทำออนไลน์ดีเหมือนเดิมแล้วก่อน มาทำอย่างนี้ทำไมร้อนจังเลยหน่อย
เจ้า ของขายเองนะครับเนี่ยของจริงติดป้ายเองครับ
อันนี้เจ้าของขายเองของแท้นะติดป้ายเองต่างหาก
อ่า ติดป้ายเองตัดไม้ไผ่เอง้มัดลวดเอง
โอ
เนี่ยของจริงราคาไม่บวกเพิ่มแน่นอนครับ
ครับ
มีแต่จะลด แต่ว่า <laughs> อย่าต่อกันเยอะก็แล้วกัน <laughs> เนี่ยถือว่าเราทำงานกันจริงๆครับนะ ทำงานเรากันจริงๆ
โอ้
โอ้วัดอยู่ตรงใกล้ๆกับวัดผาใหญ่เลยใช่ปะ
my god นี่ เดี๋ยวให้ดูว่าจุด location อยู่ตรงไหนนะครับ
โอ้โห สวยสวยสวยเนี่ย
นี่ทางไปอำเภอเชียงของนะครับเส้นทางไปสะพานมิตรภาพแห่งที่4นะครับนะโรงเรียนบ้านแม่แอบมาถึงป้อมตำรวจตรงนี้เขาเรียกตำรวจบ้านแซวใช่ไหม
วิทยาคม ไม่ใช่บ้านเกาะผาคำ
ตำรวจป้อมตำรวจบ้านก่อผาคำจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ
โอ้
เนี่ยใหญ่ๆนะ
ตรงนี้เลยนะ
น้ำโขงอยู่นี่
อ๋
20 เมตร
อเยี่ยน้องโขง
30 เมตรหลังตรงนี้ก็คือน้ำโขงครับ
อ๋อเนี่ยนะ
นี่ ตรงนี้คือป้อม
เกาะ
ตำรวจก่อคาแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ทหารจีนผู้กล้าบ้านแม่แอบนะครับจะมีทางเลี้ยวเข้ามาตรงนี้
ผา อ๋อ
นี่
ของเราเนี่ยยืนตรงนี้ยังเห็นเลย ตรงนั้นเลย ที่ขาย
จะเห็นป้ายว่า อนุสรณ์สถานผู้กล้านะครับไปอีก12 กิโลแต่ว่าเห็นป้ายแดงๆตรงนั้นไหมตรงนี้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  ที่ที่เราจะขายกันพร้อมตึกอยู่ตรงนี้เองนะใกล้ๆตรงนี้เลยครับนะ นี่เข้าไปตรงนี้นิดเดียวนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านคน พี่น้องเมียนพี่น้องชนเผ่า มีแต่คนรวยๆด้วยบ้านหลัง3-4 ล้านครับเข้าไปข้างในนี่นะมันไม่ใช่เป็นทางแบบบ้านหมู่บ้านเล็กนะเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับจะขายอะไรคนเดี๋ยวนี้มีศักยภาพในการมาซื้อ
โอ้ ครับ
จะขายแบบร้านอาหารขายอะไรก็คือคนที่นี่คนในซอยเนี่ยศักยภาพสูงครับ นี่
ติดแหล่งชุมชนเนาะ
แหล่งชุมชนครับ
มีรปภ โอ้
ครับ
ไม่ใช่รปภตำรวจ
ตำรวจอยู่หน้าปากซอยเลย
<laughs> ยิ่งกว่ารปภอีกครับวัด
นี่ ครับ
วัดสวยด้วยนะลุงเด่นโอ้
นี่ก็
สวยมากเลยอยู่ข้าง
เดี๋ยวเราจะติดป้ายป้ายเดียวเหลือหมดแล้วครับเราติด4ป้ายนะตั้งกล้องไม่ไหวร้อนมากครับ
เดี๋ยวเราติดตรงนั้นเลย
ใกล้วัดนี่เนาะ
ตรงใกล้ๆ
ใครสนใจก็ทักเพจผมมาได้ครับ
วัดเกาะผาคำ
ฮัลโหล อันนี้เมื่อคิดว่าจะเมื่อเช้ามามันเป็นร่มไง
ครับ
มันแบบไม่มีแดดพอนี่มาผมเอาชุดนอนนะมาเป็นแบบ เงี้ย ยิ่งกว่าน้องที่อยู่ลาวที่เขากินเมี่ยงในวันนั้นจำได้น้อยอย่างเงี้ย เวลาน้องน้อยเขาจะกินอะไรทีอย่างเงี้ย <laughs> ร้อนเลย เราเอาเสื้อแจ็คเก็ตน้อยมาใส่ด้วยตัวเนี้ย
คราวนี้ เนาะ เขาถึงว่าหาเงิน หยาดต้องแลกมากับหยาดเหงื่อ
หยาดเหงื่อและแรงงานมาก
นะครับหยาดเหงื่อและแรงงานนี่แหละครับมันถึง รู้คุณค่าของเงินจริงๆเราทำเอง
ที่แรกว่าจะกินไอ้สิงห์ทีนี้เปลี่ยนไปกินเหล้าขาวดีกว่ากูว่า
ประหยัดนะ
<laughs> ประหยัด ไม่ไหวแล้วหาเงินไม่ได้หาง่ายๆเว้ยเงินเว้ย
โอ้ครับ จะจ้างก็ไม่นี้เนาะบางทีเขาทำมาอาจจะไม่ได้ดี
จะจ้างก็จะไม่พอจ้างอ่ะแล้วติดป้ายแค่4ป้ายจะจ้างก็ไม่รู้จะจ้างยังไงไม่มีคนว่างอีก
ใช่ใช่ว่าเราไม่ขายเรื่องคือเราไม่ได้ขายแพงเราไม่ได้ไปบวกอะไรเพิ่ม
ก็ดูอย่างเงี้ยสภาพเรา
อืม โอเค
นี่แหละเดี๋ยวจะขอฝากป้ายตรงนี้สักอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะจบภารกิจแล้วก็จะกลับบ้านกันนะครับนะวันหนึ่งเขาบอกว่าไม่ลุงเด่นไม่เห็นทำงานเลย
นี่ ลุงเด่นผมว่าตรงนั้นสวยกว่า
ไหน
ถอยอีกนิดนึงตรงนั้นมันจะโล่งมันอันนี้มันหญ้า อีกนิดนึง
นู่นเลยเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้พอดีเลยมันจะโล่ง
บางที FC บอกไม่เห็นลุงเด่นทำงานทำการอะไรเลยมีแต่ไปเที่ยวเวลาทำงานใครก็ไม่เห็นผมทำนะ
โอ้ยที่ยายทันตอนนั้นไปล้อมรั้วหนามแล้วแบกเสากันเองไงใช่ปะที่เห็นที่ลุงเด่นขายอ่ะแปลงบ้านหนองหวายนะไอ้
ขุดเสาเองอีก มือแก้วมือจะแตกเขาบอกว่าไม่ได้ทำงานเลยจริง
จ้างรถแมคโครมาก็ลืมบอกให้รถแมคโครจกให้เนาะ
เสียดายเสา
อ๋อ
คือยายท่านจะเอาเสาเก็บไว้อยู่จะเอารถไปโคถล่มแป๊บเดียวยายบอกยายจะเอาอยู่ไม่เป็นขุดง่าย
เออ อันเนี้ยแหละ อ๋อ
แต่ยายก็ไม่ได้ขุดเองนะ ช่วยกับยายขุดกัน2คนก็ตายอ่ะ
อ๋อบ้านป่าตึง
นะ
นี่แหละทางไปบ้าน
ก็เดี๋ยวเราจะติดป้ายนี้อีก2ป้ายนะครับก็ จบสิ้นภารกิจนะแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้น้ำปูไปด้วยนะครับเป็นใครก็
ครับ ไปติดตามดู
เพื่อนๆไปหาซื้อหน่อไม้เองไปซื้อพริกหนุ่มมาตำน้ำพริกน้ำปูไปหาแคบหมูมาทอดกินกับน้ำพริกน้ำปูหาผักลวกกินกับน้ำพริกน้ำปูเหมาะแน่นอน
แล้วน้ำปูนี่เขาไม่ขายด้วยนะเนาะมันเป็นน้ำปูแบบ ที่คือคนที่ได้ไปจงภูมิใจพ่อครูปูเขาคั้นเองกับมือเขาบอกว่าเขาให้
ต้มเองเคี่ยวเอง
ใช่
ครับ ไปถึงเวลาทำงานต่อเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอเวลาทำงานหาเงินกันเด้อ
โอเค
จะได้มีเงินไปเที่ยวจีนเออไปละ <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้า
ไม้ถุงมืออ่ะเดี๋ยวขอใส่ถุงมืออะไรก่อนนะ ครีมกันดง
เดี๋ยวนี้
ไม่ต้องละ
พักเบรกมันร้อนมากเนี่ยน้อยเปียกหมดแล้วเปียกถึงคอแล้วเนี่ยย้อยลง
ยันไข่แล้ว
ย้อยลงล่างแล้วเนี่ย
ไปโอเคเนี่ยแหละ
เงินทองไม่ใช่ใบไม้ จะเด็ดดึงได้ดังปรารถนา
เสร็จแล้วก็ทำ
ทีไปกินร้านอาหารแจกทิป300 400 500
ตอนนี้คิดมาก
ทีนี้จะจ้างคนมาทำงานอย่างเงี้ย300 500ไม่จ้างเขา
ไม่มีเงินแล้วครับตอนนี้ซื้อที่ซื้อทางก็กู้ธนาคารมา
หลายแปลงแล้วนะหลายแปลงแล้ว
ครับผม
เจอกันใหม่ EP หน้าเราสองคนขอตัวไปแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ครับ